สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้เราก็เพาะเมล็ดครบ 1 วันแล้วนะคะวันนี้โบก็ได้นำออกมาจากตู้เย็นนะคะกล่องพลาสติกที่เราได้เพาะเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมครบ 1 วันพอดีเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดดูนะคะว่าเขาจะมีลักษณะยังไงนะคะที่จริงถ้าคุณผู้ชมทำเนี่ยไม่ต้องเปิดดูนะคะออกมาแล้วก็ตั้งไว้ได้เลยนะคะแต่วัน เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมเปิดดูเปิดออกมาชึบ ฝั่งหัวอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดนะคะที่เราได้ ลงเพาะเมื่อวานนะคะ ที่เราเอาออกจากตู้เย็นนะคะครบ1วันเนี่ยเมล็ดจะยังไม่งอกนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องเอาออกมาไว้นอกตู้เย็นอีก1วันก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่งถ้าอยากให้รากตรงๆนะคะคุณผู้ชมเวลาที่ เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะสมมติว่าเราปิดฝาเรียบร้อยให้เราตั้งไว้แบบนี้นะคะให้เราตั้งไว้แบบนี้นะคะเมล็ดมันถึงจะได้ ทิ้งตัวลงข้างล่างนะคะคุณผู้ชมมันก็จะไม่หยิกไม่งอเวลาที่เราเอานำลงฟองน้ำน่ะมันก็จะได้ง่ายนะคะ ที่โบสังเกตดูนะคะ กล่องของโบเนี่ยยังมีน้ำเปียกๆชุ่มๆอยู่นะคะคุณผู้ชมโบจะไม่พรมน้ำนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมนะคะที่ อาจจะแห้งเกินไปก็ควรที่จะใช้ฟอกกี้พรมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มันงอกได้เร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชมถ้ามันแห้งเนี่ยมันจะไม่งอกเลยนะคะนี่โบก็จะส่วนตัวนี้เนี่ยโบก็จะปิดไว้นะคะแล้วก็ตั้งนะคะไว้เลยห้ามโดนแดดนะคะคุณผู้ชม ให้ตั้งไว้ในร่มนะคะหรือว่าจะหาอะไร ปิดไว้ให้มันมืดๆก็ได้มันก็จะได้เร่งนะคะรากให้งอกออกมานะคะก็เป็นเวลา1วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันดูอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะคะที่โบได้พาทำเดี๋ยวโบจะพาไปดูวิธีที่2แล้วก็ที่3นะคะที่เราได้หว่านแล้วก็ได้นำลงช่องปกตินะคะช่องฟองน้ำนะคะเมื่อวานเขาจะงอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นวิธีที่2ของเราที่เราได้เพาะเมล็ดนะคะก็คือการเอาลงช่องฟองน้ำปกติเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบจะหยิบให้ดูขึ้นมานะคะว่าเขาจะงอกหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราทำจริงๆเนี่ยไม่ต้องหยิบขึ้นมาดูนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าเวลาที่เราจับเนี่ยมันจะแรงเกินไปแล้วก็มันจะทำให้ใบนะคะไปให้รากนะช้ำนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบจะหยิบให้ดูนะคะว่างอกหรือยัง นี่เริ่มงอกแล้วนะคะเมล็ดที่เราได้เพาะนะคะอันนี้ก็คือ เพิ่งเพาะครบ1วันเองนะคะคุณผู้ชมเขาก็เริ่มงอกแล้วนะคะออกมานิดนึงนะคะประมาณ มิลนึงนะคะคุณผู้ชมออกมาแล้วนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเมล็ดพันธุ์ของเราอัตราการงอกดีนะคะ มันก็จะทำให้เราง่ายต่อการเพาะนะคะคุณผู้ชมแต่ของ ถ้าเราได้เมล็ดที่อัตราการงอกไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลานะคะ แล้วก็ อัตราการเจริญเติบโตของ ต้นผักสลัดเนี่ยก็จะ ช้าไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะคะที่เรานำลงช่องฟองน้ำนะคะ แล้วก็วิธีที่3ของเราเนี่ยค่ะก็คือการหว่านเลยนะคะ อันนี้ก็คือหว่านเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะงอก เกือบทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะบัวถึงจะเอาหยิบนะคะลงในฟองน้ำนะคะ ปกตินะคะ เดี๋ยวรอให้รากยาวมากกว่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมมันถึงจะ ตั้งได้ง่ายนะคะ แล้วเราจะกำหนดได้ว่าเนี่ยเราควรจะเอาลึกลงแค่ไหนนะคะคุณผู้ชม ถ้ามันลากมาออกมาอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเอาลงฟองน้ำได้ง่ายนะคะ ก็คือเราเอาลงแค่ เปลือกแตะฟองน้ำแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ได้เอาลงเยอะนะคะคุณผู้ชม เมื่อวานเราเติมน้ำพอดีกันกับ ฟองน้ำนะคะ วันนี้เติมอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ให้พอดีให้น้ำขึ้นมาพอดีกับฟองน้ำนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานที่เราเติมพอดีแล้วนะคะ มัน ระหว่างวันมันอาจจะ ฟองน้ำอาจจะดูดซับเข้าไปอีกนะคะในตัวที่ยังไม่อิ่มน้ำดีอาจจะดูดซับเข้าไปอีกนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยลดน้อยลงนะคะคุณผู้ชม เนี่ยก็ ลองดูนะคะคุณผู้ชมลองเพาะดูนะคะ ว่าตัวเองจะเหมาะกันแบบไหนนะคะ วิธีที่1วิธีที่2หรือว่าวิธีที่3แต่ว่าผลลัพธ์ของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือได้เมล็ดที่งอกแล้วก็พร้อมที่จะปลูกนะคะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมเพาะเผื่อไว้นะคะ จะปลูกเหมือนโบพูดเมื่อวานนะคะ จะปลูกอยู่10ต้นนะคะ ก็เพาะเผื่อไว้สัก15เมล็ดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเมล็ดที่1ไม่งอกเราก็เอาเมล็ดที่2เมล็ดที่3นะคะ มาปักลงในฟองน้ำนะคะ ตัวไหนงอกดีแล้วก็คัดเลือกเมล็ดนั้นนะคะ มาปลูกตัวไหนที่งอกช้านะคะแล้วก็เอาไว้เป็นตัวเลือกทีหลังนะคะคุณผู้ชมมันก็เวลาที่เราปลูกมันก็จะได้ผลผลิตที่ชัดเจนมากกว่านะคะคุณผู้ชมเราจะไม่ได้ต้องเสียเวลาว่า เพราะรอบนี้ตั้งใจจะปลูก20ต้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเพาะพอดี20เมล็ดเนี่ย ไม่งอกไป5เมล็ดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็จะได้เสียเวลานะคะ ต้นมันก็จะโต ไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะห่างกันประมาณ 2-3 วันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า ความไล่เลี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ ความโตกว่ากันมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราก็จะเสียเวลาทำขั้นตอนนี้หลายรอบแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะคะ ว่าบัวจะทำยังไงต่อนะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ